สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ 20 พฤศจิกายน 2566 ครับช่องโชคดี ดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมก็มาทักทายพี่น้องชาวนาครับ คลิปนี้มาบอกให้ตรวจสอบครับว่าพี่น้องชาวนามีสิทธิ์รับเงินไร่ละพันหรือไม่ครับ ซึ่งคาดว่าจะพร้อมโอน ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้หลังประชุมบอร์ดธ.ก.ส.เสร็จ หรืออย่างช้าภายในไม่เกิน1 เดือน ตามที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไปแล้วนะครับ สำหรับเกษตรกรชาวนาที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวปีการผลิต 2566/67 นะครับ ให้ตรวจสอบผลการลงทะเบียนว่าท่านมีสถานะการลงทะเบียนปลูกข้าวหรือสถานะ ลงทะเบียนเกษตรกร เป็นปี 256 หรือยังครับโดยไปกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อกดลิงก์แล้ว ก็จะเข้าไปเว็บไซต์ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ ก็ให้ เอามือไปกดที่ ตรวจสอบสถานะเกษตรกรแล้วก็เอามือไปกดปุ่มตรวจสอบ สีเหลืองนี่ครับตรวจสอบ อันนี้เราทำในเว็บไซต์ ทำในคอมพิวเตอร์นะครับถ้าทำใน โทรศัพท์มือถือก็หน้าตาก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยครับกดที่ตรวจสอบนะครับ เอามือกดที่ตรวจสอบ ก็จะเข้าไปทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ ขึ้น หน้าตรวจสอบผลการรับเงินสนับสนุนตามโครงการรัฐก็ให้ผู้ลงทะเบียนเกษตรกรหรือผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวนะครับพิมพ์เลขประชาชน13หลักลงเข้าไป ในช่องเลขประชาชน13หลัก แล้วก็กดรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ2ตัวแรกจะเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ตัวที่2ถึงตัวที่3ถึงตัวที่12ก็จะเป็นตัวเลขดูตามหลังบัตรประชาชนนะครับกดเข้าไปแล้วก็กดตรวจสอบนะครับ ถ้าหากว่าสถานะการลงทะเบียนเกษตรกรของท่านเป็นปี 2566 แล้ว แสดงว่ามีสิทธิ์รับเงินไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกิน20ไร่ 20,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่เป็นปี 2566 ให้รีบติดต่อสอบถามสำนักงานเกษตรอำเภอด่วนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ